สวัสดีครับกับผมอาจารย์สัญญานะครับ ครับวันนี้ผมก็จะนำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็จะพิเศษนะครับ จะเอาแบบว่า ด้ามใหญ่ๆนะครับ ก็สายขวานช้างเลยนะครับ ครับมีดยุคนี้ก็จะเป็นยุคกลางนะครับ มีดยุคกลางนะครับ จะทำด้วยด้ามไม้ด้ามงาฝักไม้นะครับ จะเป็นมีดสองกษัตริย์กับสามกษัตริย์นะครับ ก็ ทำด้วยวาระสำคัญนะครับ ก็ผสมมวลสารมากมายนะครับ ตามตำราเลยนะครับ เพราะว่า หลายๆท่านก็ ขอชมนะครับ บอกให้ไลน์ให้ดูใหม่อย่างเงี้ยว่า ปกติก็จะเอาด้ามไม้ฝักไม้นะครับ หรือไม่ก็ด้ามงาฝักไม้ก็จะเป็นมีดนาฬิกามีดพวกมีดพกประมาณ9นิ้ว7นิ้ว12นิ้วเนี่ย แต่นี่เอาอย่าง ชนิดขวานช้างมาให้ชมเลยนะครับ ก็ราคาก็จะสูงหน่อยเนาะ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวจะให้ชมเล่มแรกเลยนะครับให้ดูความยาวก่อนนะครับ ความยาวก็คือเราจะไม่จับยกขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยากนะครับจับแล้วมันจะ มันไหลจอมันไม่พอ นี่นะครับ15นิ้วครึ่งเลยครับ เห็นไหม ไม่ถึงครึ่งนะ15ครึ่ง15นิ้วครึ่งแหละนะไอ้เล่มแรกนี่นะ15นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะฮะ ที่ผมชี้เนี่ย จากปลายมาก็15นิ้วครึ่งนะครับเฉพาะใบมันก็นี่เลย10นิ้วครึ่ง แต่พอใบมีดก็10นิ้วครึ่งกว่าๆแล้วถือว่า10นิ้วครึ่งนะครับ โอ้โหยังยาวเลยนะครับ จุใจเลยนะครับสำหรับมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะครับ จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับสองกษัตริย์ก็จะดูตรงนี้นะครับนาคกับเงินอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นดูด้ามงาก่อนนะครับ งานี่เลย เล่มนี้จะเป็นงาขาวๆนะครับนี่แตกลายงาอย่างนี้นะครับ งาขาวๆงาขาวดูง่ายนะครับงาขาวดูง่ายนะครับแต่งาเหลืองงาช็อกโกแลตงาน้ำผึ้งนั้นดูยาก แต่อันนี้ดูง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับบอกก็ทำด้วยเงินนะครับ หน้ากับเงินนะครับ มีสองกษัตริย์นะครับถ้าเป็นสามกษัตริย์หน้าทองเงินอย่างนี้นะครับ อย่างเล่มที่สองจะให้ดูเนี่ยสามกษัตริย์นะครับ นี่ ดู บอกเงินนะครับ ที่ทำมาจากลานเพชรลานทองลานเงินของพระยุหะที่ทำให้กับทางวัดเป็นประจำนะครับ อันนี้ไม่สามารถจะตอกมือได้นะครับแต่ตอกมือมันจะละเอียดอย่างนี้ไม่สามารถจะตอกมือได้นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับชัดๆนะครับ ดูความแห้งความเซ็ตตัวความยุบย่นของ ไม้นะครับ ไม้มงคลอย่างดีนะครับ นี่เลยนะครับ797นี่มันที่เขานับไปนะครับ โอเคนะครับ ยกกลางนะครับ ยกกลาง ดูชัดๆก่อนนะครับ โอ้มีใหญ่อะไรยักษ์นะดูแจ่มๆนะเดี๋ยวไปซูมดูกันเอานะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ เก็บไว้บูชาติดบ้านติด รถก็ไม่สะดวกนะครับเอาไว้บูชากับบ้านนะครับประจำตระกูลของเราเนี่ยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่างฉิมนะครับช่างฉิมนะครับ เขาเรียกว่าน่องสิง น่องสิงของช่างฉิมนะครับ ดู เขาเรียกว่าดูตรงนี้ที่กลั่นนะครับกลั่นที่เขาบรรจุพุทธคุณไว้ แล้วก็ เกศาของหลวงพ่อนะแล้วก็พวก แผ่นเงินนะ ผง พุทธคุณผงอะไรต่างๆที่บรรจุไว้นี่นะครับก็แน่นหนานะครับ ยังแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับเพราะมีแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาดีมากนะครับเพราะว่าอยู่กับใครเจ้าของก็ รักและหวงแหนมากนะครับอันนี้เนื้อเหล็กนะครับที่ทำด้วย มวลสารต่างๆนะครับหลายชนิดแต่ตามตำรานะครับจะมีทั้งดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้านะครับตะปูสังกวันนอนกับตะปูเจ็ดป่าช้าอย่างเงี้ยแล้วก็มีแร่เหล็กน้ำพีผสมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยนี่ครับผสมนะครับมีเทพ ตัตราวุธมีดชั้นสูงของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับมีดเทพตัตราวุธเลยนะครับนี่นะครับ มีดบินมีดเทพตัตราวุธเลยนี่เลย อันนี้ น่องสิงนะครับน่องสิงนะครับมาดู ร่องเลือด ร่องเลือดเห็นไหมร่องเลือดนะ กระดูกงูชัดเจนสวยงามนะครับนกดอกไม้ปลายก็ยังแหลมอยู่นะครับนี่ฮะ ตะปู สี มันมาไอสีออกมันสีปีกมันผู้หน่อยๆตรงนี้นะครับเพราะว่า มีหลายสีนะครับเพราะว่าผสมมวลสารหลายอย่างหลายชนิดนะครับตามตำราของหลวงพ่อเลยนะครับ กรอบเก่าเก็บเข้มขังทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนเลยนะครับอันนี้ดูง่ายชัดเจนนะครับอันนี้มาถึงตรงนี้ปั๊บอันนี้ก็จะมีรอย ปาดนิดๆเห็นไหมรอยปาดเนี่ยแบบ ด้านสันเนาะ เห็นไหม มีปีกแมงภู่ไปเลย เหล็กยังดีนะครับ สวยงามครับเก่าเก็บเข้มขังนะครับทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ชอบ รักและศรัทธา ในตัวหลวงพ่อก็จัดไปได้เลยนะครับเล่มนี้ก็ไม่มีผิดหวังนะครับแท้ๆถึงๆเลยครับ เรามาดูเล่มที่สองนะครับเล่มนี้ก็ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า สามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นนี่นาคนี่นาคที่ถ้าไปขัดไปถูก็จะขึ้นสีนาคในตรงนี้เนี่ยตรงที่ผมชี้นี่นาคแล้วก็ทองเงินนะครับโอเคนะครับนี่ทองเห็นเหลืองๆนะครับหน้าทองเงินนะครับจะมีสามกษัตริย์ ปอกก็เหมือนกันแล้วนะครับทำมาจากร้านเพชรร้านทองของพระยุหาที่ทำส่งให้กับทางวัดประจำมานะครับ นี่เลยนะครับมาซูมชัดๆเจนๆนะความยาวเอาลืมความยาวอีกแล้ว นี่เลย ก็15 นิ้วเลยนะครับอันนี้15 นิ้วนะครับความยาวก็15 นิ้วนะครับแต่พอใบมีดก็10 นิ้วเห็นไหม มีถึง10 นิ้วสิเนี่ย9 นิ้ว9 นิ้วครึ่ง9 นิ้วครึ่ง9 นิ้วครึ่งเนาะแต่พอใบมีดเนี่ย9 นิ้วครึ่ง โอเคนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ก็งาจะเป็นช็อกโกแลตงาจะสีช็อกโกแลตนะครับโอ้เป็นงาเหลาๆนะครับเป็นเหลี่ยมๆนะเนี่ยเป็นเหลี่ยมนะ แต่ดูในนั้นเห็นไหมถ้าดูถ้ามือจับคำดูจะเป็นเหลี่ยมนะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมขึ้นคมๆดำเหลี่ยมๆสวยๆนะครับเก็บเก่าเข้มขำฐานยุคฐานหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับดูด้านนอกดูให้จุใจกันนะสวยๆงามๆเก็บเก่าเข้มขังเลยนะครับ จะดูด้านในดูด้านในครับ บอกวางครับ นี่แหละครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็ยันเขาเรียกว่ายันเก็บหัวลูกตาเก็บหัวรี่ยันมหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ก็ เป็นอักขระชัดเจนนะครับใครอ่านได้ก็อ่านได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นยัน อุนางโลมเนาะ ปลายยังแหลมอยู่นะครับเนื้อเหล็กก็สวยงามครับเหมือนกันหมดเลยนะครับทำแบบ วาระสำคัญสำคัญกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็ยันตีนะครับยันตีนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าเกี้ยวนะครับสำหรับทำน้ำมนต์อย่างเงี้ย มีดแบบนี้ทำน้ำมนต์ดีนะครับเขาจะส่วนใหญ่จะนิยมทำน้ำมนต์กันนะครับ ว่าเขาใช้เป็นแบบ วันที่ใช้มีดเป็นก็ใช้เป็นงานนะครับเป็นอย่างเช่นน้องสิงห์นี่ก็คือแบบพวกมีมหาอำนาจไง พวกใบโพก็อยู่เย็นเป็นสุขอะไรเงี้ยเดินมั่นคงอะไรเงี้ยเป็นร่มโพร่มใสอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวก อันนี้ก็หน้าเกลียวไงหน้าเกลียวไว้สำหรับรดน้ำมนต์เวลาเป็น พวกจกดวงตกอะไรเงี้ยงานแต่งงานอะไรเงี้ยหน้าเกลียวหน้าสมพงอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าจะป้องนะครับโอ้ดูหน้าเกลียวก็สวยงามมากนะครับอันนี้ก็เป็นของช่างสอนครับช่างสอนยุคกลางช่างสอนเหมือนกันนะครับ สวยงามหายากนะครับ ดูงานะครับถึงงาครับ นะครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับของอาจารย์สัญญานะครับก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับจะให้เน้นดูภาพนะครับนี่เลย สวยเก็บงามเก็บกับเข้มขังนะครับ สนใจขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคโอ้โหมันยากอย่างนี้แล้วมีดเล่มใหญ่ๆมันไหลยาก ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมขอบคุณทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กับผมอาจารย์สัญญา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ